มีใครคิดเคยอยากจะใส่เสื้อหนังหมาบ้างไหมครับ ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ช่างไม่น่าอภิรมย์เลยเนอะ ทว่าไอ้เรื่องพิลึกกึกกือแบบนี้เนี่ยแหละ มันก็เป็นต้นกำเนิดของแม่สาวสยองผู้คอยจับจ้องแต่จะเอาหนังหมามาทำเสื้ออย่าง Cruella ตัวร้ายอมตะของดิสนีย์ที่ทำให้เขาเนี่ยมีการ์ตูนแล้วก็หนังเยอะแยะมากมายของตัวเองเลย แต่เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหญิงผู้นี้เนี่ยถึงมีรสนิยมชอบหมาแบบนี้ มันมีความหลังอะไรที่ทำให้เธอเนี่ยดูเหมือนสาวโรคจิต เอาเป็นว่าเราก็มาเปิดปมทั้งหมดของเธอกันดีกว่า กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ครับ Cruella นะครับก็เป็นตัวร้ายจากเรื่อง หนึ่งร้อยเอ็ด dalmatians หรือว่าทรามวัยกับไอ้ด่างในภาษาไทยนะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งในการ์ตูนดังของดิสนีย์ที่ไม่ได้มีเจ้าหญิงมาเกี่ยวข้องนะฮะ แต่จะเป็นเรื่องราวความวุ่นวายดราม่าของหญิงนามหนึ่งที่มีชื่อว่า Cruella ที่เธอเนี่ยจะหมกมุ่นอยู่กับการหาอะไรแปลกๆมาห่อตัว และต้องการจะสะสมหนังหมามาให้ครบเพื่อที่จะผลิตเสื้อคลุมขนสุด็อกลายจุดนั่นเอง ซึ่งการ์ตูนนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องคร่าวๆว่า Cruella เนี่ยเธอก็ได้รู้จักกับเพื่อนเก่าของเธอคนหนึ่งชื่อว่าอานิต้าฮะที่ตอนนั้นเนี่ยก็มีน้องหมาลายจุดกำลังออกลูกอยู่ เจ๊ Cruella เองเนี่ยก็เลยอยากจะไปหาซื้อมา แต่ว่าทางครอบครัวของอานิต้าเนี่ยไม่ขายให้เธอฮะ เธอก็เลยต้องคิดวิธีอื่นในการที่จะแย่งมันมาจนกระทั่งเกิดเรื่องราวป่วงๆขึ้นในที่สุด ซึ่ง Cruella นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวร้ายที่มันแตกต่างจากตัวร้ายอย่างอื่นของดิสนีย์ คือมันเนี่ยจะไม่มีเวทมนต์พลังกึกกืออะไรแบบตัวร้ายอื่นๆ แต่ด้วยเอกลักษณ์และนิสัยอะไรบางอย่างที่ดิสนีย์ได้แฝงเอาไว้เนี่ย มันก็ทำให้เธอดูเหมือนเป็นปีศาจที่น่ากลัวของเด็กๆหลายๆคน นั่นก็เพราะว่าดิสนีย์นะครับเขาได้แอบแฝงสัญลักษณ์อะไรหลายๆ อย่างลงมาในตัวเธอ อย่างเช่นนามสกุลของเธอฮะ Devil ที่ฟังดูแล้วมันก็เพราะดีเนอะ เหมือนเป็นคนจากตระกูลดังที่ชอบแฟชั่นชั้นสูงอะไรแบบเนี้ยทว่าหากเราลองเอาสองคำนี้มารวมกันนะครับ มันก็จะได้คำว่า devil ซึ่งแปลว่าปีศาจนั่นเอง ซึ่งไอ้เรื่องนี้นะมันก็ไม่ใช่การมโนขึ้นมานะ เพราะว่านามสกุลของแม่สาวนี่นะครับ พอมันไปแปลเป็นภาษาอื่นเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นคำว่าปีศาจหรือว่านรกอะไรตามภาษานั้นด้วย อย่างเช่นที่อิตาลีนะครับเขาจะเรียกว่า Cruella de Mon ที่สะกดด้วย D E M O N นะฮะ ซึ่งรวมๆกันแล้วก็แปลว่าปีศาจเหมือนกัน หรือว่าในฝรั่งเศสนะครับเขาก็จะเรียกว่า Cruella d'Enfer ซึ่งจะแปลได้ว่า Cruella จากนรกนะครับ ส่วนภาษาไทยเรานี่ก็มีคนชอบพูดเล่นๆนะว่ามันแปลว่าครู ก็เพราะว่าพอฟังภาคภาษาไทยอะไรแบบนี้ใช่ไหมเขาก็เรียก Cruella มาแล้ว Cruella มาแล้วอะไรแบบเนี้ย คนก็เลยคิดว่านางชื่อว่าเอลล่า แล้วก็มีศักดิ์เป็นคุณครูนั่นเอง แต่ห้ามพูดเร็วๆนะเมื่อกี้เหมือนจะหลุดคำอะไรออกไปก็ไม่รู้ ซึ่งไอ้คำว่า Cruella ในชื่อของเธอนะครับ มันแปลว่าความโหดร้ายฮะ ที่พอเอามารวมกับคำว่า devil แล้วก็จะได้ปีศาจที่โหดร้ายนั่นเอง และอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่เราน่าจะเห็นประจำตัวเธอตลอดเรื่องนะครับ ก็คือบุหรี่ครับ ที่จะมีควันเขียวๆตามตลอดเวลาเลย ซึ่งถ้านึกๆดูดีๆเนี่ยบุหรี่มันก็ต้องมีควันสีขาวใช่ไหม ทว่าทางทีมผู้สร้างนะครับเขาต้องการสร้างให้เธอเนี่ยเป็นเหมือนมารร้ายจากนรกฮะก็เลยได้ใส่สีเขียวไปเพื่อสื่อถึงเรื่องนี้นั่นเองซึ่งเราก็จะเห็นได้จากการ์ตูนเรื่องเก่าๆหลายๆเรื่องของดิสนีย์อย่างพวกเจ้าหญิงนิทราอะไรอย่างนี้นะครับที่เวลาตัวร้ายโผล่มาเนี่ยมันก็จะมีควันมีพลังเวทมีไฟอะไรเป็นสีเขียวครับ แต่ในการ์ตูนเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเธอมีปมอะไรในจิตใจทำให้เธอเนี่ยอยากได้หนังสุด็อกเสียเหลือเกินแอดก็เลยแบบพยายามไปหามาซะหน่อยแล้วก็เจอเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับก็คือไอ้เรื่องทรามวัยกับไอ้ตูบเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่มาจากนวนิยายเรื่องหนึ่งของนักเขียนชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าโดดี้สมิธฮะซึ่งเธอก็เป็นนักเขียนนวนิยายสำหรับเด็กรุ่นเดอะนะฮะที่ได้โด่งดังมาจากผลงานเรื่องสุด็อกลายจุดนี่แหละโดยเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ของนิยายนะครับก็จะไม่ค่อยต่างอะไรกับการ์ตูนดิสนีย์หรอกคงเพราะว่ามันไม่ได้โหดสลัดแบบนิทานกริมที่ดิสนีย์ต้องไปปรับปรุงอะไรใหม่มากมั้งจะมีก็อย่างแค่ชื่อตัวละครบางตัวเท่านั้นครับที่เปลี่ยนไป ซึ่งแม่ Cruella ที่เป็นตัวร้ายเนี่ยนะครับ ก็ว่ากันว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตของนักเขียนผู้นี้นี่เองก็คือนักเขียนสาวผู้นี้นะครับเธอก็จะแต่งนิยายเรื่องนี้เนี่ยขึ้นมาจากเรื่องจริงแล้วก็ว่ากันว่าสมัยก่อนเธอก็เลี้ยงสุนัข dalmatians นี้เนี่ยเอาไว้ถึงเก้าตัวเลยครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ชิลๆกับน้องหมาจนกระทั่งวันหนึ่งครับมีเพื่อนสาวมาเยี่ยมที่บ้านเธอก็มานั่งจิบชาชมวิวอะไรแบบคนอังกฤษทั่วไปแล้วอยู่ๆเพื่อนสาวคนนี้นะครับก็บ้วนคำพูดพิเรนคำหนึ่งออกมาบอกว่าไอ้หมาลายจุดที่เธอเลี้ยงเนี่ยนะมันสวยดีนะถ้าหากฉันเอาสุด็อกเหล่านี้ไปทำเสื้อ fur แล้วก็มันจะต้องเป็นเสื้อที่งามโปดงามเหลืองามแท้งามว่าแน่ๆเลยก็ด้วยประโยคนี้เองเลยครับก็เลยทำให้นักเขียนสาวผู้นี้เนี่ยถึงกับสะดุ้งพุ่งน้ำชาในปากออกมาเลยแบบว่าทำไมเราช่างมีเพื่อนที่โหดร้ายอะไรแบบนี้แต่คิดไปคิดมานะครับถ้าเธอแต่งนวนิยายเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับคนโรคจิตอยากจะจับน้องหมาไปทำขน fur เนี่ยมันก็ดูเข้าท่าเหมือนกันนะนั่นแหละฮะ Cruella ก็เลยได้กำเนิดขึ้นมาเลย ซึ่งนอกจากแรงบันดาลใจที่ได้มาจากเพื่อนสาวเธอแล้วนะครับเธอก็มีสุนัขเลี้ยงตัวหนึ่งครับชื่อว่าพองโกเธอก็เอาชื่อสุนัขตัวนั้นแหละมาตั้งเป็นชื่อคุณพ่อน้องหมาในเรื่องนั้นฮะ ส่วนปมชีวิตของแม่สาว Cruella ในเรื่องนะครับว่ากันว่าเธอเนี่ยได้เติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยครับแต่ก็ว่าขาดซึ่งความรักซึ่งก็ทำให้เธอเนี่ยเป็นเด็กที่มีปัญหาตั้งแต่เล็กครับและเธอเนี่ยก็มักจะมีนิสัยแปลกๆว่ากันว่าเธอก็มักจะกินทุกอย่างที่จับได้นั่นแหละครับ ต่อมานะครับเธอก็ได้มาเข้าโรงเรียนแล้วก็มาเจอกับอานิต้าผู้สาวที่เป็นเจ้าของน้องหมาในเรื่องครับและเพราะความแปลกๆหรือว่าโรคจิตของเธอเนี่ยแหละครับเธอก็เลยเป็นเหมือนกับตัวแปลกของห้องพออยู่ในโรงเรียนปุ๊บก็จะโดนเพื่อนคนนี้ล้อมั่ง และวันหนึ่งนะครับครูเอล่าก็ได้ถูกไล่ออกจากโรงเรียนเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่เธอไปเล่นพิเรนกินน้ำหมึกเข้านั่นเอง เรื่องก็เล่าต่อมาเมื่อตอนที่เธอโตขึ้นนะครับก็คือเธอเนี่ยก็มีความสนใจในด้านความหรูหรากับแฟชั่นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกับแฟชั่นจำพวกขนสัตว์ครับที่เป็นขนสัตว์จริงๆไม่ใช่ขนสัตว์ปลอมนะจนกระทั่งทำให้เธอเนี่ยต้องหาสามีเป็นคนทำผ้าขนสัตว์ซะเลย แต่การที่เธอแต่งงานกับสามีคนนั้นนะครับก็ไม่ใช่ว่าเธอรักสามีนะแต่เพราะว่าเธอรักในขน fur ครับซึ่งหลังจากที่เธอแต่งงานกับสามีได้เลยเนี่ยเธอก็พยายามจะหาของสุดแปลกมาทำเป็นแบบเสื้อหนังล้ำสมัยให้กิ๊บเก๋ยูเลกาอยู่เสมอจนกระทั่งเธอได้มาสุดลงที่ไอเดียการหาเสื้อหมาลายจุดมาทำเสื้อเนี่ยแหละครับนั่นเองก็คือปมในวัยเด็กของเธอนะครับแต่มันก็จะมีฉบับ dark ๆอีกฉบับหนึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเหมือนจะเป็น spin-off ที่ไม่น่าจะใช่เรื่องราวสายหลักนะเพราะมันเป็นเรื่องที่มีแฟนตาซีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะด้วยแต่เอาเถอะแอดเห็นว่ามันโหดสลัดเลือดสาดดีก็เลยเอามาเล่าให้ฟังฮะ คือมันจะเป็นละครโทรทัศน์ที่น่าจะฉายแค่ในสหรัฐอเมริกานะครับชื่อเรื่องว่า Once Upon a Time ในนั้นเนี่ยมันก็จะกล่าวถึงเรื่องราวความโหดต้นกำเนิดของแม่นาง Cruella ไว้อย่างชัดเจนเลยครับโดยเริ่มต้นเรื่องนะครับเธอก็จะเป็นเด็กหญิงที่มีผมทองคนหนึ่งเกิดมาในครอบครัวที่ก็รวยนะฮะแล้วก็อาศัยอยู่กับคุณแม่ใจร้ายที่มักจะขังเธอเอาไว้อยู่ในห้องใต้หลังคาซึ่งคุณแม่นะครับก็มีลูกสมุนเป็นหมา dalmatians สองตัวที่แบบขู่ฟอฟอบางคนบอกแอดฟอฟอนี่มันงูขู่แต่แล้วสุดอกมันขู่กันยังไงอันนี้แอดไม่รู้ ใครรู้ก็พิมพ์มาบอกด้วยกันแล้วกันก็นั่นแหละฮะเธอก็เลยไปไหนไม่ได้เลยตั้งแต่เด็กเพราะว่าโดนน้องหมาลายจุดเนี่ยแหละครับเฝ้าซึ่งนั่นเองก็เลยทำให้เป็นปมที่เธอเนี่ยเกลียดหมาลายจุดตั้งแต่เด็กเลยครับ ภาพตัดกลับมาในอีกหลายปีนะครับครูเอล่าเนี่ยก็ถูกเลี้ยงขึ้นมาแบบจำกัดจำเขี่ยในห้องใต้หลังคานะตลอดเลยคือแบบแม่ห้ามดูโทรทัศน์แม่ห้ามฟังวิทยุจนถึงตอนนี้นะครับเราก็พอจะเข้าใจแล้วว่ามันมีความเก็บกดในวัยเด็กขนาดไหนซึ่งในหนังนะครับก็จะทำให้เราสงสัยว่าทำไมแม่ของเด็กนี้เนี่ยต้องโหดกับเธอซะขนาดนี้ด้วย ในเวลาต่อมานะครับก็จะมีนักเขียนหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาอย่างบ้านของเธอเพื่อที่จะมาหาแรงบันดาลใจอะไรในการเขียนเรื่องนี้แหละครับเสร็จแล้วนักเขียนคนนี้นะครับก็ได้พบกับคุณแม่ของครูเอล่าเข้าครับแล้วก็ไปเซาซีคุยกับคุณแม่เข้าซึ่งในระหว่างที่คุยนะครับก็ได้ไปเห็นรูปภาพในบ้านอยู่สามรูปครับเป็นรูปของผู้ชายสามคนซึ่งนักเขียนก็ถามว่าเขาคนนี้เป็นใครเหรอ พอถามแบบนั้นนะครับคุณแม่ก็เลยโมโหขึ้นมาเลยไม่อยากตอบก็ผลักไสไล่ส่งนักเขียนคนนั้นออกนอกบ้านครับ พอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยได้เจอกับแม่ครูเอล่าครับที่ตอนนั้นเนี่ยก็แหกปากเรียกเขาจากห้องใต้หน้าต่างฮะเสร็จแล้วเธอเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่าแม่ของเธอน่ะได้ฆ่าพ่อของเธอตายแล้วก็สามีอีกสองคนของเธอที่เหลือก็โดนแม่ฆ่าด้วยซึ่งนั่นก็คือไอ้รูปภาพสามรูปที่ติดอยู่ในห้องนั้นนั่นเอง แล้วสาเหตุที่เธอถูกขังนี้เนี่ยก็เพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่เป็นพยานในการเห็นเรื่องดังกล่าว เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับนักเขียนก็เลยเกิดเห็นใจแม่ครูเอล่าเข้าครับก็เลยอยากจะช่วยเธอเนี่ยหนีรอดพ้นจากแม่เลี้ยงใจร้ายนี้ได้เขาก็เลยเปิดเผยตัวเองว่าเขาน่ะเป็นนักเขียนที่มีหมึกวิเศษชนิดหนึ่งซึ่งไอ้หมึกวิเศษชนิดนั้นนะครับมันทำให้ครูเอล่าเนี่ยมีพลังในการควบคุมสัตว์ขึ้นมาครับหลังจากที่ได้พลงพลังอะไรแล้วเนี่ยก็เลยเตรียมการที่จะหนีออกจากแม่เลี้ยงใจร้ายนี่ฮะซึ่งในตอนนั้นเองเป็นตอนที่นักเขียนเนี่ยได้ทำผิดพลาดอย่างมากฮะ เพราะว่าในเวลาต่อมานะครับคุณแม่ของ Cruella เนี่ยก็ได้มาพบกับนักเขียนครับซึ่งทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ Cruella ถูกขังอยู่บนบ้านไม่ให้พบใครก็เพราะว่าเธอน่ะเป็นสาวโรคจิตที่ฆ่าพ่อแล้วก็อีกสองสามีของเธอเอง ซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่พยายามห้ามแต่ทำไม่สำเร็จครับเพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีสันดานดิบตั้งแต่เล็กดังนั้นวิธีเดียวที่จะไม่ให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นก็คือต้องขังเจ้าเด็กนี่ไว้ในบ้านแล้วก็ใช้หมาดัลเมเชียนเนี่ยป้องกันไม่ให้เธอหนีออกมาทว่ามันสายเกินไปแล้วครับ ฉากมันก็ตัดกลับมาตอนที่คุณแม่นะครับกลับมาถึงบ้านแล้วแม่ Cruella เนี่ยก็เดินกลับมาต้อนรับแม่ด้วยแบบท่าทางที่มั่นใจมากจนกระทั่งคุณแม่เนี่ยตกใจ ก็เลย summon น้องหมาสองตัวมาครับจะไล่เธอกลับเข้าไปในห้องนอนทว่าในตอนนี้เนี่ย Cruella ได้พลังในการควบคุมสัตว์มาจากนักเขียนแล้วก็เลยทำให้แม่นางเนี่ยไม่กลัวหมาอีกต่อไปครับหนำซ้ำนะครับยังใช้พลังนั้นเนี่ยในการเปลี่ยนสุด็อกลายจุดของแม่เธอสองตัวเนี่ยให้แบบกลายมาเป็นพวกของเธอหลังจากนั้นก็หันไปลุมสกรรมแม่เธอเองครับก็เป็นฉากที่แบบโหดร้ายมากหลังจากนั้นนะครับภาพก็ตัดมาที่ว่าไอ้สุด็อกลายจุดสองตัวนี้เนี่ยมันก็ได้กลายเป็นเสื้อหนังของเธอไปเรียบร้อยแล้วครับส่วนไอ้ผมบลอนด์ของเธอที่ได้กลายเป็นผมสีขาวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเธอนะครับก็เกิดขึ้นมาจากตอนหนึ่งที่เธอไปทะเลาะกับนักเขียนครับเสร็จแล้วก็แย่งหมึกวิเศษเนี่ยมากลืนเข้าไปทำให้ตัวเธอเนี่ยกลายเป็นร่างมารร้ายอย่างเต็มตัวเลยครับซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของฉบับ spin-off นะครับเรามาดูเกร็ดความรู้นิดหน่อยจากการ์ตูนเรื่อง dalmatians ดีกว่าฮะรู้หรือไม่ว่าไอ้ dalmatians ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหมาตัวที่เป็นสีขาวเนี่ยแต่ถ้าว่าในการ์ตูนนะครับมันไม่ใช่หมาสีขาวนะมันคือสีดำกับเทาอ่อนๆครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่าคนสร้างนะครับเขาเกรงว่าไอ้ความขาวของตัวน้องหมาเนี่ยมันจะดูสว่างมากเกินไปก็เลยอาจจะทำให้คนดูจอแก้วจอเงินเนี่ยไม่สบายตาก็ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องนี้นะครับมันจะมีฉากที่น้องสุด็อกทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องไปเผชิญกับหิมะครับซึ่งถ้าหากมันตัวขาวแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะทำให้สุด็อกเนี่ยมันดูหม่นๆไปเลยอาจจะแบบดูกลืนกับหิมะไปก็เลยเปลี่ยนให้หมาทั้งเรื่องครับเป็นสีเทาส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าทึ่งของการ์ตูน หนึ่งร้อยเอ็ด dalmatians นะครับก็คือจำนวนสีที่เขาได้ใช้ไปกับหนังเรื่องนี้ครับซึ่งว่ากันว่าถ้าหากไปเทให้ท่วมสนามฟุตบอลเนี่ยมันจะเทกลบได้ถึงสิบห้าสนามก็เลยทีเดียวและไอ้เรื่องจุดๆที่มีอยู่บนตัวหมานะครับมันก็อุตส่าห์มีคนไปนับด้วยครับว่ากันว่ามันมีทั้งหมดถึง หกล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง จุดกันเลยทีเดียว แต่ต่างจากจำนวนสีกับจุดที่มีเยอะแยะบนตัวของน้องหมานะครับเชื่อหรือไม่ครับว่าในบรรดาหนึ่งร้อยหนึ่งตัวของหมาในเรื่องนี้เนี่ยมันมีเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นครับที่เขาได้ให้ชื่อมันอย่างเช่นลักกี้เพนนี่เปเปอร์โรลลี่เปอร์ติน่าแล้วก็ปองโก้นะครับก็คงจะไม่มีเวลาตั้งชื่อหมาแหละแค่ผสมสีอย่างเดียวก็ไม่รู้เสียเวลาไปเท่าไหร่แล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครดูหนังเรื่อง Cruella แล้วหรือว่าอยากให้แอดทำการ์ตูนเรื่องอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย